สวัสดีปีใหม่ปี 2564 เริ่มต้นฟ้าใหม่ขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุขรวยๆตลอดทั้งปี 2564 ครับ เดือนมกราคมดาวหลายดวงนั้นโคจรมารวมกลุ่มกัน มาคานอำนาจส่งกำลังถึงกันและกันในแต่ละลัคนาราศีจะมีความหมายเป็นอย่างไรบ้างจะบวกจะลบจะร้ายจะดีอย่างไร ติดตามกันได้ในคำทำนายประจำเดือนมกราคมครับท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาผูกลัคนาส่วนตัว แอดไลน์ ID มาที่ a.yor8 หรือจะสแกน QR Code ที่หน้าจอที่ได้เตรียมเอาไว้ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตและก็ทีมงานทุกๆท่าน ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ลัคนาราศีธนูเปิดศักราชมาปี 2564 ในเดือนมกราคมมองว่ามีทั้งดาวพระเกตมีทั้งดาวพระศุกร์ที่โคจรมาทับลัคนา พระเกตเนี่ยนะครับทับลัคนามาตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2563 แล้ว เรียกได้ว่าติดขัดอะไรมีปัญหาอะไร บอกใครใครก็ช่วยบอกใครใครก็เมตตา พระเกตที่ยังหมายถึงว่าในช่วงจังหวะก่อนที่จะถึงเดือนมกราคมถ้าเรามีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยว พบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะต้องไปกราบสักการะบูชาและจะได้รับพรอันดีได้รับพรอันประเสริฐขออะไรก็จะสมหวังดังปรารถนาที่ต้องการ เปรียบเสมือนว่า ช่วงที่ผ่านมาลัคนาราศีธนูโดนดาวบาปพระเคราะห์แรงๆเข้าอย่างพระเสาร์เข้าราหูเล็ง นะ บางช่วงก็มีมฤตยูทำตรีโกณถึงด้วย ผ่านอุปสรรคมามากมายแล้วพอเข้าเดือนมกราคม เลยมีดาวดีๆโคจรมากุมลัคนาทับลัคนาในช่วงจังหวะดาวจร ทำให้ตัวลัคนาราศีธนู มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วนะครับเริ่มตั้งแต่ต้นปีเลยมกราคม พระศุกร์เอง เป็นเจ้าเรือนของภพอริ อริมาถึงตัว ทำให้อะไรทำให้ระมัดระวังเดินทางไปทางไหนแล้วมีโอกาสเจ็บป่วยเกิดขึ้น หรือว่ามี สิ่งที่จะต้องคิดสิ่งที่ต้องวางแผนนะครับถ้านอกจากจะเจ็บป่วยแล้วถ้าเจ็บป่วยเนี่ยคือเวลาไปไหนมาไหนก็แค่เตรียมยาไปให้พร้อมอันนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ แต่ศุกร์เองที่มาจากอริ นะศุกร์เองที่มาจากอริของดวงชะตาลัคนาราศีธนูเนี่ย เลยจึงเป็นช่วงจังหวะวางแผนอนาคตวางแผนยาวๆวางแผนไกลๆ มหาจักรด้วยนะศุกร์เดือนนี้ที่เข้ามา จึงเป็นผลทำให้ว่า ต้องมองการใหญ่คิดการใหญ่แล้วเดี๋ยวค่อยๆดำเนินเรื่องราวต่อไป ให้บรรลุตามเป้าหมายที่เราวาดฝัน หรือตั้งเป้าหมายเอาไว้ในชีวิต พระศุกร์อีกเรือนหนึ่งมองเป็นเกษตรสองเรือนศุกร์อีกเรือนหนึ่งมาจากภพลาภะ ภพลาภะเนี่ยแสดงว่ารับรองได้ว่าสิ่งที่เรานั้นเคยเหนื่อยเคยลงทุนทำไปเคยขวนขวายที่จะ ทำให้มันสำเร็จ มกราศุกร์เสริฐขึ้นมาทันทีทับลัคนาตัวเราตั้งแต่วันที่6มกรา แสดงว่าสิ่งที่เคยลงมือทำเอาไปนะครับเพราะมาจากอริลาภะไง รับรองได้ว่าประสบผลดีประสบผลสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่กลับเข้ามาให้กับดวงของ ตัวลัคนาราศีธนูทุกๆท่านเลย ปกติเนี่ยนะครับดาวพระศุกร์มาในลักษณะแบบนี้ ผลดีของเขาเนี่ย มามากแล้วนะครับพอมีดาวพระเกตครองเรือนอยู่นะก็ต้องบอกว่าเล่นช่วงนิดนึง ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมกราคมจนถึงประมาณวันที่20มกราคมพระเกตยังกุมลัคนาทำให้ว่าโชคดีต่างๆนะเข้ามามากเป็นพิเศษมากกว่าช่วงที่ผ่านมายิ่งใหญ่มากนะ ทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติใครทำการค้าใครทำธุรกิจอยากจะ ให้ข้อตกลงมาลงเอยเซ็นสัญญากันแล้วได้ผลดีเยอะๆได้กำไรเยอะๆก็คือต้องให้ ช่วงมกราต้นเดือนถึงวันที่20มกราเนี่ยเป็นช่วงจังหวะ ที่เราได้รับเงินไงมันจะได้รับเงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับได้ความสุขก้อนใหญ่เกิดขึ้นได้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เกิดขึ้น มีแต่ข้อดีๆทั้งนั้นเลยลัคนาราศีธนูนี่ดูจากเรือนของ ตัวตนุลักษ์นะ การเงินเนี่ยนะครับพระเสาร์กลับเข้าเรือนแต่ช่วงแรกเขามนแสดงว่ายัง วางระบบการเงินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเพราะพระเสาร์เนี่ยยืนอยู่นานถึง2ปีครึ่ง พระเสาร์ยืนอยู่นานถึง2ปีครึ่งยังไงเราก็ต้องหาช่องทางที่จะบริหารจัดการเรื่องการเงินจนทำให้รายได้ นะ ที่จะมีเข้ามาเนี่ยถึงแม้จะช้าหน่อยจะนานหน่อยแต่เวลาได้มาทีเนี่ยยิ่งใหญ่เลยเพราะเสายืนเป็นเกษตรไงเพียงพอกับความต้องการของตัวเราในระยะยาวๆด้วย แต่ในเดือนมกราคมนั้นเนี่ยนะครับโอ้โหดาวหลายดวงนั้นโคจรมารวมกัน ในภพการเงินของเรา ปัญหาความยุ่งเหยิงจึงตามมาด้วยนะเพราะว่า หลายๆอย่างนะครับ เหมือนคนหมู่มากอะมารวมตัวกันปัญหามันก็เยอะ เงินเหมือนกัน ช่องทาง ต่างๆนะถ้าใครคิดวางแผนดีๆนะจะมีช่องทางในการหารายได้เข้ามาตั้งแต่เดือนมกราคมเรื่อยไป โดยเฉพาะในเดือนมกราคมเนี่ยนะครับโอ้โหช่องทางโน้นช่องทางนี้มากมายอยู่ที่ว่าเราจะแยกร่างนะครับไปบริหารส่วนไหนแล้ว ทำให้ทันนะครับกับช่องทางต่างๆทางการเงินเนี่ยที่เข้ามา ก็เลยมองว่าโอเคแหละนะครับการเงินต่างๆนานาเริ่มจะฟื้นตัวเริ่มจะทยอยปรับตัวดีขึ้นมาเรื่อยๆอีกนะครับ ดูไปแล้วเนี่ยนะครับหลายๆอย่างเป็นผลบวกเลยนะเป็นผลบวกให้กับตัวลัคนาราศีธนูจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับ ก็สามารถทำได้อีกนะแต่บางทีเนี่ยต้องก้าวด้วยความระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ายังไงเนี่ยนะครับอังคารนะครับพระอังคารตัวแทนของการเริ่มต้น นะโคจรไปอยู่ภพปุตตะเรียบร้อยแล้วพออังคารที่โคจรไปอยู่ภพปุตตะในลักษณะแบบนี้ทำได้ไหมทำได้แต่ต้องขยันหน่อยนะ ฝืนหน่อยฝืนหน่อยอย่าเพิ่งหมดแรงหมดกำลังไปซะก่อนเพราะมฤตยูเนี่ยนะครับที่ยังครองเรือนอยู่ก็ไปทำร้ายตัวดาวพระอังคารด้วยทำให้ว่า ความจริงดวงมันเริ่มได้แล้วนะแต่รู้สึกว่าแบบยังไม่อยากขยับตัวเลยนะยังอยากจะพักผ่อนก่อนยังอยากจะนิ่งก่อนเพราะติดอารมณ์บรรยากาศในการพักผ่อนมานะครับหรือว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจหน่อยแต่มองไปแล้วเนี่ยนะครับฝืนนิดนึงฝืนนิดนึงนะครับก็จะสามารถทำให้ลัคนาราศีธนูนั้นกลับมาสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างรายได้ดีด้วยนะสร้างรายได้ดีแล้วมีรายได้พิเศษเข้ามาตั้งแต่มกราคมเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นเปิดศักราชมาถือว่า มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาให้กับตัวลัคนาราศีธนูในระยะยาวๆไป งานนะครับ งานเนี่ยที่เคยมีปัญหาขัดแย้งมีข้อพิพาทกันมีข้อถกเถียงกันในช่วงธันวาคมมองว่ามันคงจบลงไปแล้วแหละนะครับปัญหาต่างๆคงจะจบลงไป น่าจะเหลือแต่ผลดีเข้ามาเพราะฉะนั้นการทำงานก็จะราบรื่นไม่ต้องมีคอยโต้เถียงโต้แย้งประชุมอะไรก็อาจจะเหนื่อยประชุมนิดนึงแต่ว่าหลายๆอย่างก็มองว่าเข้าทางเรานะครับเพราะฉะนั้นลัคนาราศีธนูเนี่ย นะถือว่าเริ่มจังหวะเดินดีแล้วเริ่มเดินดีขึ้นเรื่อยๆแล้วด้วย คนที่เป็นนักบริหารเป็นผู้บริหารก็มีโอกาสได้พบเจอนะครับบริวารที่ขยันนะครับเข้ามาแล้วขยันช่วยงานเราได้เต็มที่เต็มกำลังด้วยนะหลายๆอย่างจึงมองว่าธนูเนี่ย เปิดมาศักราชใหม่นะครับ มกราเป็นต้นไปดีตั้งแต่เดือนแรกเลย ความรักล่ะ ความรักคนที่ โสดเนี่ย ถ้าเรากล้าหน่อยนะครับพบใครถูกใจกล้าได้กล้าเสียกล้าเข้าไปพูดนะไม่ใช่กล้าทำอย่างอื่นกล้าเข้าไปพูดจาเจรจาหน่อยนะครับ มีโอกาสดีที่จะได้เริ่มต้นนะครับ ในเรื่องของความรักด้วยเพราะว่าศุกร์ยังโคจรเข้ามาทับลัคนาตัวเราอยู่ต้องรีบนิดหนึ่งนะช่วงมกราคมนี้รักใครชอบใครแอบรักใครลุยเลยเปิดตัวได้แล้วนะครับถือว่าเป็นเรื่องดีคนที่ มีครอบครัวแล้วมีคู่ครองแล้วก็ไม่ได้มีดาวเสียไปโคจรให้ความสัมพันธ์หรือความรักนั้นมีผลกระทบเพราะ งานก็เริ่มดีเงินก็เริ่มดีความสำเร็จก็เข้ามาจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ดีไปหมดทุกอย่างเลยนะครับอันนี้ก็คือดาวภาพรวมนะไม่ใช่ดวงเฉพาะบุคคลหนึ่งบุคคลใดถ้าบางคนมีดาวรับแรงๆก็อาจจะมีผลเพี้ยนไปได้จากที่ทำนายมาแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ค่อนข้างเป็นไปในทางบวกนะครับเกือบ 90% เลยนะครับในดวงชะตาของลัคนาราศีธนูทุกๆท่านครับ การให้อภัยคนเป็นบุญกุศลใหญ่ เราอย่าไปจองกรรมจองเวรกับใครส่วนเขาจะสำนึกกลับตัวกลับใจได้หรือไม่ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของกรรม หลวงพ่อจรัญได้กล่าวเอาไว้ครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษา ให้กับทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองประสบแต่ความสำเร็จและความสุขทั้งการเงินการงานและความรักตลอดทั้งปี 2564 นี้เลยครับ